คนแล้วก็มาต่อกันที่การรีวิว Netflix Series Russian Doll นะครับผม <laughs> มีติดขัดนิดนึงนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นเอ่อของซีซั่นสองนะครับ ซึ่งก็จะเป็น อี พี สอง นะ ผมก็จะแบบขมวดรวมเลยทั้งซีซั่นนะครับผม ก็หลังจากที่แบบชมจบแล้วก็รู้สึกว่าดีมากๆเลย ผมชอบนะ ผมชอบ ผมชอบชอบซีรีส์อ่าชอบซีรีส์นี้มากเลย เอาจริงๆ ส่วนตัวคือชอบมากๆเลยล่ะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบพวกหลักการวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆ ผมว่าต้องดูนะ อย่าพลาดนะ ต้องไปดูเลย เพราะว่ามันไม่ได้แฟนตาซีจ๋าขนาดนั้น แล้วก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันตามธรรมชาติตามแบบหลักฟิสิกส์จักรวาลฟิสิกาอะไรอย่างงี้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะควรไปดูนะทุกคน ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบอ่าแนวแบบดราม่า comedy อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบลึกลับอะไรอย่างงี้หรือว่าแนววิทยาศาสตร์นะครับผมนี่ก็มี spoil นิดนึงนะ <laughs> spoil เยอะเลยแหละเอาจริงๆ <laughs> ก็อ่ามันก็ตรงกับความเชื่อความเชื่อหนึ่งนะครับ ที่ผมก็บอกทุกคนเป็นประจำเลยว่า ประตูบางบานอ่ะ มันเปิดแล้วว่ามันปิดไม่ได้ มันเปิดแล้วมันก็จะเปิดค้างอยู่อย่างนั้นแหละเราไม่สามารถเปิดปิดได้เหมือนประตูบ้านหรือประตูห้องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อันนั้นมันเรื่องของความเชื่อนะครับผมประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ตรงเหมือนกันนะ อารมณ์แบบของวิทยาศาสตร์อะนะก็คือแบบมันมีประตูประตูหลายบานเนาะซึ่งบางทีมันเปิดแล้วมันก็ปิดไม่ได้อืมคนที่เคยผ่าน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ ผ่านเข้าไปในช่วงมิติมิติเวลาหนึ่งหรือว่าแบบตายแล้วแล้วแล้วไปอยู่ในแบบมิติอื่นอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นพวกคนเหล่านั้นน่ะก็ก็พอได้ประสบพบเจอประประสบการณ์แบบนั้นนะทุกคน มันก็ไม่สามารถปิดประตูบานนั้นได้เหมือนกัน รวมถึง Russian Doll ด้วยนะครับผม Netflix Series Russian Doll ด้วยเช่นกันนะ หลังจากที่แบบว่าซีรีส์หนึ่งอ่ะไม่ใช่ซีรีส์หนึ่งขอโทษครับซีซั่นหนึ่งอ่ะ ก็เขาแบบเออวน loop นะเป็น timeline loop แล้วเขาก็พยายามจะแก้ไขเพื่อที่จะแบบ break the loop break the loop ขอโทษครับ ก็คือพยายามทำลาย loop นั้นอะ time loop นั้นอะประมาณนั้น แล้วก็ พอมาซีซั่นสองปุ๊บ ก็กลายเป็นว่ามันก็ต่อเนื่องไปอีก ตอนแรกผมก็คิดเหมือนกันนะว่าแบบ เฮ้ยซีซั่นสองเหรอ แต่ซีซั่นหนึ่งมันก็จบดีแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ เออ คุณสามารถทำลาย loop ได้แล้ว คุณรู้แล้วว่าเหตุผลต้นตอมันคืออะไร อ่ะ ผมจะบอกไว้แค่นี้เนาะ ผมจะแบบไม่ลงลึกไปมากกว่านี้ ส่วนซีซั่นสองเนี่ยก็ เอาเป็นว่าน่าแปลกที่เขาก็สามารถต่อได้ก็ต่อยอดไปได้อีก เออ ประมาณนั้น โดยที่ครั้งนี้ใช้รถไฟเป็นตัวเชื่อม เพราะว่ารถไฟกับอุโมงค์มันก็เป็นอะไรที่แบบบางทีก็ลึกลับเนอะในอุโมงค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน แล้วเป็นรถไฟใต้ดินน่ะ มันก็ อืม ความเชื่อของเรื่องอุโมงค์อยู่แล้วที่แบบ เฮ้ย มันอาจจะมีมิติซ่อนมิติอยู่ในนั้นก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น โดยที่แบบว่ามันจะเป็น specific train หรือว่ารถไฟขบวนนั้นเลยทีเดียวที่จะพาพวกเขาอะย้อนเวลาไปได้ ประมาณนั้นนะทุกคน นางก็เหมือนอ่ะ นิกกี้ผมขอเรียกเขาว่านิกกี้แล้วกันเนาะ <laughs> ก็คือนางเอกนั่นแหละเขาก็พยายามที่จะแบบว่า เออพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะแบบแก้ไขอดีตของเขาอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ได้รู้ว่าแบบ ทุกสิ่งที่เขาทำไปมันจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วมันเขาไม่ได้ไปแก้ไขอะไรเลยโดยกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เขา พยายามเอาตัวเขาเอง ในตอนเด็ก ออกมาจาก time loop นั้นแล้วก็มาดูมาดูแลเองซึ่ง จากตรงนั้นแหละที่แบบทำให้ทุกอย่างมัน collapse ทำให้ทุกอย่างมันเริ่มแย่มันพังทลายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมิติหรืออะไรทุกอย่างคือมันรวม มันแบบมามามัดรวมกันอยู่ในมิติของเขาที่เขาใช้ชีวิตเลยทีเดียวคือแบบโอ้สุดยอดจริงๆเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนมันทุกอย่างมันพังทลายเนอะเมื่อเขาพยายามจะทำลายไทม์ไลน์ของเวลานั้นอะทุกอย่างมันทลายไปหมดเป็นโดมิโนอะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนอะทุกคนจะเข้าใจว่าแบบทุกอย่างมันทุกอย่างในธรรมชาติเวลามันทลายลงมันจะกลายเป็นโดมิโนแบบ สิ่งหนึ่งก็จะนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่งหรือหลายๆสิ่งได้เลยทีเดียวเนาะเหมือนแบบ หนึ่งปัญหาก็จะนำไปสู่อีกปัญหาหนึ่งหรืออีกหลายๆปัญหาเลยทีเดียวประมาณนั้นนะทุกคนแล้วก็ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับ หนังหรือซีรีส์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ก็คือ The Void The Void ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นมิติ ที่อยู่ระหว่างกลางของ จักรวาลนะมันเหมือนแบบเป็น อะไรนะหลุมอากาศอ่ะเรียกหลุมอากาศประมาณนั้นก็ได้นะ The Void เนอะมันเป็นแบบเออหลุมอากาศหรือว่าแบบเป็นห้องห้องนึงหรือว่าเป็นมิติมิตินึงที่แบบอยู่ระหว่างกลางของไทม์ไลน์ทุกอย่างในจักรวาลเลยมันไม่เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นเลยนะมันแบบอยู่ตรงกลางของจักรวาลเลยทีเดียวประมาณนั้นหรืออาจจะอยู่สุดขอบจักรวาลก็ได้อันนี้ผมแค่เปรียบเทียบเฉยๆนะทุกคนประมาณนั้นเออก็ทั้งสองคนนี้ก็ได้เข้าไปใน The Void นี้เออ ประมาณนั้น เพราะว่าเหมือนพอธรรมชาติมันพยายามแบบแก้ไขแล้วพยายาม correct แล้วแล้วสองคนนี้ก็พยายามที่จะแบบทำลายมันออกมาประมาณนั้นนะนะก็เลยต้องจับไปอยู่ใน The Void เลยจ้ะเพราะว่า มันไม่มีทางเลือกแล้วอืมประมาณนั้นแล้วสุดท้ายแล้วก็อ่ะปัญหาทุกอย่างก็ถูกแก้ไขไปแล้วก็จบดีทุกคนบอกเลยว่า จบดีมาก ผมชอบนะผมชอบตอนจบนะจบดีจบก็คือแบบว่าทุกปัญหาทุก เงื่อนไขเขาเรียกว่าอะไรนะทุกปม ก็ถูกแก้ไขได้หมด ตอบปัญหาทุกปมได้ดีมากๆเลย แต่มันก็เป็นหนังวิทยาศาสตร์นะเนอะทุกคนมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบพอสุดท้ายแล้วเขาก็จะแบบอ่ะแก้ไขปมให้ดู เปิดเผยปมให้ดูว่าแบบอืม ปมถูกแก้แล้วนะปมเกิดจากอะไรนะประมาณนี้ ซึ่งมันเหมือนเป็นเทรนด์ของสมัยนี้ไปแล้วทุกคนที่แบบตอนจบของซีรีส์หรือหนังมันคือแบบจบแบบกึ่งๆกลางๆทุกคนเข้าใจใช่ไหมแบบ คือมันจะทำต่อไปก็ได้หรือจบแค่นี้ก็ได้แต่ว่าแบบ เออแต่ว่าเหมือนว่านิกกี้หรือตัวเขาเองอะตัวนางเอกเองก็เหมือนว่าแบบในบทบาทของเขานะก็แบบเหมือนมีทิ้งท้ายนิดนึงเท่านั้นเองประมาณนั้นว่าแบบอืม มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลับไปถึงจุดเริ่มต้นของนางเอกที่อยู่ในห้องน้ำที่มีงานศิลปะที่เป็นเอ่อผมเรียกว่า white hole แล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันตรงข้ามกับ black hole นะ black hole คือดูดเข้าใช่ไหมแต่ white hole เนี่ยคือกระจายออก ซึ่ง white hole มันก็เป็นจุดศูนย์รวมของ gravity เหมือนกัน หรือว่าแรงดึงดูด อืม ประมาณนั้น ก็ประมาณนั้นแหละทุกคน ก็โอเคนะ ถือว่าจบได้ดีเลย เพียงแต่ว่าแบบ แล้วเท่าที่ผมไปศึกษามาไปหาข้อมูลมาก็น่าจะมีต่อซีซั่นสามนะทุกคน น่าจะมีต่อนะ และผมก็หวังว่าน่าจะมีนะ เพราะผมก็อยากดูเขาแสดงอีก เพราะแสดงแบบ เฮ้ยเขาอินอ่ะ แสดงเก่งอ่ะ เออ แล้วเขาแบบเหมือนอินโดยที่เขาเป็นตัวยังเป็นตัวของเขาเองอยู่ เป็น character ของเขาเองอยู่อ่ะเขาแบบ เฮ้ยผมชอบนะทุกคนแบบเลิศ เออ ปังมากแม่ ใช่ประมาณนั้นเลยนะ ก็หวังว่าจะมีซีซั่นสามต่อไปนะทุกคน แล้วใครที่ไปดูแล้วหรือว่ายังไม่ดูแล้วมาฟังคลิปนี้ก่อนก็ระวัง spoil นะทุกคน แต่ผมไม่ spoil เยอะนะอย่างที่บอกไปก็ spoil ประมาณนี้แหละ อืมใครชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์กันด้วยทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคน รักทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูมากๆครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกัน เจอกันของ อ่า อี พี สาม หรือว่าซีซั่นสามนะครับ ถ้ามีนะ ถ้า